ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
นะคะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องจอยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอืม
ช่วง
สัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์ที่ผ่านมา <laughs> มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โหตลาดทุนบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับจริงๆน้องจอยว่าคึกคักแล้วก็มีความผันผวน
ค่ะ ค่ะ
นะที่อยู่ในตัวของตัวเองในระยะเวลาเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าการปรับหรือขับเคลื่อนของตลาดทุนบ้านเราเนี่ย
อืม
ก็ทำจุดสูงสุดไปแล้วก็มีการ take profit หรือทำกำไร
ค่ะ
กันออกมาค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
ค่ะ
นะตลอดจนในเรื่องของปริมาณการซื้อขายเนี่ยหนาหนาตา
ใช่ค่ะ
นะโอ้โหเรียกว่า นักลงทุนเนี่ยต้องเฝ้าติดตามกันตลอดเวลา บางคนบอกว่าเล่นหุ้นตัวใหญ่เนี่ยนะมันจะปลอดภัย เพราะว่าเห็นนักทุนต่างชาติเขาเข้านะกองทุนก็ก็ลงเล่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะสุดท้ายแล้วหุ้นตัวใหญ่กับกับอ่อนตัว
กลับอ่อนตัวไอ้ตัวเล็กๆกลางๆก็มีแนวโน้มดีขึ้น
เออตัวเล็กๆกลางๆก็มีการขยับปรับขึ้นมา
ค่ะ
จากราคาที่เคยต่ำสิบก็กลายเป็นราคาที่ขึ้นไป
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ก็มี
อื ม
นะจนเรียกว่าการเก็งกำไรในตลาดทุนเนี่ยมันเกิดความร้อนแรง
รวยกันเป็นแถวเลยอ่ะเท่าที่เห็นนะคะ
จริงๆถ้าถามว่ารวยเป็นแถวไหมก็เป็นแถวเหมือนกัน <laughs> นะฮะแล้วก็
แต่ว่ามันมีคิว
มีคิว
<laughs> แค่แถวมีคิวไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เสมอกัน
จะรวยกันหมดไม่ใช่แต่สิ่งที่พอมองเห็นเนี่ยน้องจอยก็คือทิศทางแนวโน้มของตลาดทุนเนี่ยเวลานี้นักวิเคราะห์ก็มีการฟันธงหรือมองกันไปเนี่ยว่าดัชนีนั้นน่าจะไปได้ต่อโดยที่มีเป้าหมายถัดไปจากที่ยืนอยู่ในระดับ
ค่ะ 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 ค่ะ
หนึ่งพันสี่สิบ จุดตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็มองไปถึง หนึ่งพันสองร้อย จุดถามว่ามีปัจจัยอะไรที่จะเข้ามาสนับสนุนส่งผลให้ทิศทางของตลาดทุนขับเคลื่อนไปอย่างนั้นได้นะ
อืม ค่ะ
นักวิเคราะห์ก็ชี้จี้ประเด็นมาประมาณสัก สามสี่ ประเด็นประเด็นแรกแน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองเราโตประเด็นที่สองก็คือผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนนั้นดีนะประเด็นที่สามก็คือเม็ดเงินของนักทุนต่างชาติที่ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ
มีหลายคนแฟนคลับพี่หนุ่ยฝากมาถามเกี่ยวกับหุ้นบางกลุ่ม
อืม ว่า
อย่างเช่นอสังหาริม
ทำไมแฟนคลับไม่ถามผม เอาฝากน้องจอย
ไม่ได้ฝากมากับทางรายการ
โอ้ครับ
โทรเข้ามาที่ทางรายการเพราะพี่หนุ่ยติดเทรดหุ้นเลยไม่รับสาย
อ่าฮะ
พวกหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตอนนี้ก็ผันผวน
เออ อ่าฮะ
เพราะไปเจอเรื่องของที่แบงก์ชาติบอกว่ากำลังจะดูเรื่อง
อืม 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 อืม
ทั้งควบคุมสินเชื่อเรื่องอะไรต่ออะไรที่จะต้องออกมาเป็นกฎเกณฑ์ให้ให้ทางแบงก์พาณิชย์นะคะ
อืม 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 อืมจริงๆในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ตรงนี้มันจะเป็นยังไง ค่ะ
นะ มีการพูดคุยกันผ่านหูไปในเยอะเกี่ยวเรื่องของ
ค่ะ
ฟองสบู่นะ
ค่ะ
บางก็บอกว่าเอ๊ะฟองสบู่จะเกิดขึ้นในจุดเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากอสังหาริมทรัพย์หรือไม่นะ
อืม ค่ะ
นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็มองบอกว่าโอ้โหมันห่างไกลถ้ามองจากปีนี้เปรียบเทียบกับปีสี่สิบเนี่ยมันคนละเรื่องคนละราวกันเลย
อืม
นะเพราะการปล่อยสินเชื่อของภาคทางด้านธนาคารเนี่ยนะสถาบันการเงินเนี่ยที่ปล่อยสินเชื่อออกมาเนี่ยนะก็ค่อนข้างจะมีการเข้มงวดสูงนะนะตลอดจนนะถ้าหากว่าเรามองดูในแง่ของธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะถ้าเจาะวิวลงไปในรายละบริษัทเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหฐานะทางการเงินเขาเข้มแข็งอ่ะเออ
แข็งแกร่งเขายังขายใบจองกันได้อยู่เลยอะไรอย่างนี้เหรอคะถ้าถ้าอย่างนั้นหลายคนอาจจะถามพี่หนุ่ยตรงๆว่าเออยังแนะนำจะเล่นได้ไหม
เออเขาเข้มแข็งอ่ะ อืม
ยังเข้าไปไหม
ก็เห็นนักวิเคราะห์เขายังคงมีการแนะนำนะไอ้หุ้นหุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์นะก็ยังตัวเดิมๆนะก็เช่นตัวของอะไรพฤกษาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี เออะไรเงี้ยประมาณตัวคล้ายๆ
ค่ะ
แอล พี เอ็น อย่างเงี้ยนะฮะก็ยังคงแนะนำหุ้นที่มีผลประกอบการที่โตส่วนหุ้นที่อยู่ในหมวดของภาคอะไรล่ะที่ให้เช่าทางด้านที่ดินนะฮะพวกอมตะอะไรเงี้ยนะพวกนี้ก็ยังคงน่าสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เป็นพวก
ส่วนรับเหมาก่อสร้างนะเขายังโฟกัสลงไปในสามตัวเด่นแต่รับเหมานี่หลายๆกลุ่มนะก็ยังคงในหลายๆมุมมองนะฮะของของนักวิเคราะห์เนี่ยเขายังคงมองว่าเออในช่วงที่มีเรื่องราวทางด้านอุทกภัยเนี่ยนะ
เอ่อ ค่ะ อืม อืม
มันน่าจะเกิดหลังจากนี้น่าจะเกิดการก่อสร้างนะเออเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มองในในในกลุ่มของพวกวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างพวกนี้ก็
ค่ะ อืม อืม
ยังถูกจับตามองอยู่เหมือนกันนะแต่สิ่งที่ผ่านพ้นนะที่เรามองเห็นกับตานะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ขยับปรับขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นหุ้นเหมืองแร่แล้วก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของพลาสติกพวกฟิล์มอย่างนี้นะขยับปรับขึ้นมาหูค่อนข้างจะดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่นักวิเคราะห์
แต่พวกเอ็กซ์ ดี ไปแล้วตอนนี้มีผลอะไรไหมคะ
ตัวไหนที่โอ้หลายๆตัวใช่ไหมฮะหลายๆตัวที่เอ็กซ์ดี
อ่ะอย่างเอ่อหลายๆตัวเอ็กซ์ ดีแล้วหรือกำลังจะ เอ็กซ์ ดีใน
ก็มีได้รูทลง
ไดลูทลง
ราคาก็อาจจะปรับลงมานะสุดท้าย
ยังเข้าไปรับได้ไหมหรือยัง้ไง
ถาปรับลงมาเยอะมากกว่าตัวของ ดีเวเดนที่เขาให้มานะฮะแล้วอ่อนตัวลงไปเยอะๆถ้าพื้นฐานดีก็ยังคงน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีหลายตัวนะฮะเช่นถ้าหากว่ามองในเรื่องของหุ้นกลุ่มพลังงานนะตัวเล็กๆเนี่ยที่เขาบอกว่าตัวเล็กๆนี่นะยังน่ามองอยู่เนี่ยนะผมยังมองและเล็งเห็นตัว
อืม
เอ จี อีซึ่งอยู่ในตลาด
ค่ะ
เอ็ม เอ ไอ
ค่ะ
นะหุ้นตัวนี้เท่าที่โชว์ผลประกอบการออกมาเนี่ยนะไตรมาสสามเนี่ยเขาก็มีกำไรที่ค่อนข้างจะโตขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
พอเห็นบ้านปูเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่
แปดร้อยกว่าบาท
นะเออคนก็จะหันมามองหุ้นตัวเล็กนะที่ทำเหมืองเหมือนกัน
อื ม ค่ะ
นะเอออย่างเงี้ยในในมุมในในมุมคิดมุมมองเวลานี้คนที่ลงทุนในตลาดทุนเนี่ยต้องต้องมองในเรื่องของสตอรี่ของหุ้นให้ออกนะต้องพยายามที่จะวิเคราะห์ประเมินให้ได้ว่าหุ้นตัวไหนที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ที่แข็งแกร่งนะเพราะว่าตอนนี้โหตลาดโดยรวมเนี่ยห้าร้อยกว่าตัว
ค่ะ ค่ะ อื
มันมีทั้งตัวที่เก็งกำไรแล้วก็ตัวที่ลงทุนที่แท้จริง
ม อืม
นะต้องพยายามมองดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ เอาละค่ะ
อืม
ตอนนี้นะคะเป็นช่วงปลายปี แอลที เอฟอาร์
เออ
เอ็ม เอฟ กำลังมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะต้อง มากันอีกกองทัพใหญ่เลย
โอ
ตลาดหุ้นจะยิ่งจะต้องคึกครื้น
้ ใช่ใช่ใช่ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนี่พูดถึงสองเอ่อกองทุนเนี่ยนะฮะ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยโอ้โหจนคุ้นหูเลยนะคุ้นติดปากเลยนะในกองทุนเหล่านี้บอกว่าจะต้องเข้ามาลงทุนในตลาดทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ แอล ที เอฟ นะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะโอ้โหกองทุนใหญ่ตัวจริงเสียงจริงเอ็ม
<laughs> นี่
เอฟ ซี ค่ะดรสุภกรสุนทรกิจก็เลยจะมาพูดให้เราฟังนะคะ
อ่า อ่า
เกี่ยวกับเรื่องแนวโน้มการลงทุนช่วงปลายปี แล้วก็
ครับ
แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ มาย้ำกันชัดๆให้คุณผู้ชมเข้าใจกันอย่างถ่องแท้อีกสักครั้งหนึ่งว่าต่างกันอย่างไร
อืม
พบดรสุภกรเลยค่ะ
เออ
ในช่วง เอ็ม เอฟ ซี Money Guru ค่ะ
ครับ